ฉันต้องมีอะไรให้คนเขานิยม ต้องมีอารมณ์สุขดีกว่าผู้ใด จะตามใจเธอเพราะรัก รักเธอจึงต้องพร้อมตามใจ ให้ทำอะไรยังไง ขอเพียงเธอบอกมา ให้เปลี่ยนตัวเองก็เพราะถึงมันจะไม่เห็นทันตาไม่มีอะไรนักหนาจะขอแค่เวลา ขอชาติหนึ่ง
ไม่ต้องชาติหนึ่งเลยเหรอพี่กบ ชาตินี้ก็ได้ครับ ไอเอ็ม หนังสือไม่อ่าน ทุกเช้าตดก็เสียงดัง ออกโซเชียลแม่งเลย หนุ่มๆมาจีบ
อ๋อพี่โน้ตตดครับ
หนุ่มๆมาจีบแม่งจะอัดกินให้หมดเลย อัดกินตดเสียงตดเลย ตดทีลั่นแบบส้วมแตกอ่ะไอเอ็มอ่ะ
ฉันเป็นใคร
ไม่มีใครจีบแล้วไอเอ็มเอ้ย
เห็นเห็น อยู่ เห็นประตู ก็มองเจอข้างใน ฉันรักเธอจริงๆแต่เธอต้องเข้าใจ
เจอจริง เธอ ใจ
ฉันเป็นยังไงที่เธอได้คบมา
มา
จะตามใจเธอเพราะรักรักเธอจึงต้องพร้อมตามใจ
เธอ รัก
ให้ทำอะไรยังไง
ไง
ขอเพียงเธอบอกมา
มา
ให้เปลี่ยนตัวเองก็เพราะถึงมันจะไม่เห็น
ยันตา
ทันตา ไม่มีอะไรนักหนาจะขอแค่เวลา
แค่เวลา
ขอชาติหนึ่ง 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 อยากมาหาเธอ ก็ แค่นั้น ก็แค่เพียงฉันได้ยินว่าเขากับเธอ อยากมาหาเธอ ก็เลยมาหา ก็แค่ทนเห็นเวลาน้ำตาเธอนองไม่ไหว ไม่หวัง อะไรอื่น ไม่ขอ อะไรอีก แค่ให้ฉันช่วยเช็ดน้ำตาได้ไหม ขอทำดีๆให้เธอคนเดียว
จริงจังต่อการเล่น
พอเห็นว่าเธอนั้นหายดี พรุ่งนี้ฉันก็จะไป
น้อยเดียวดังเธอเลย
ไม่ต้องกลัวว่าคงติดค้างจนเธอหนักใจ
ว่างก็อ่านหนังสือหน่อยเฮ้ยเรียนจะเปิดละ
แค่เป็นความภูมิใจที่ฉันได้ทำ
สงกรานต์ก็หมดไปแล้ว ถึงเวลาต้องเรียนแล้วเอมเอ้ย
บันไดนี้มา
โทรส่งโทรศัพท์ก็มีอะดู ความรู้ความรู้เลยเว้ย แม่งดูยันเพื่อนในโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ต้องรักกัน ไม่ต้องหวั่นไหว
เพื่อนหนูบอกอยากมาถึง
เออดูแม่งไม่ชวนกันอ่านหนังสือคุยแต่เรื่องอะไร
มันทำอะไร
วงวงวงปัดอะไรก็ไม่รู้หน้าตาก็ไม่หล่อเลย
ก็ฉัน จะเลิกมา
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอายไอ้น้าเอง
ไม่มีปัญหา ก็จะรอแค่เวลาน้ำตาเธอ ไม่หวัง อะไรอื่นไม่ขอ อะไรอีก ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเป็นแค่ไหน ขอทำดีๆให้เธอคนเดียว พอเห็นว่าเธอนั้นหายดี พรุ่งนี้ฉันก็จะไป ไม่ต้องกลัวบุญคุณติดค้างจนเธอหนักใจ ก็จะเป็นไรไปไม่หวังอะไรอยู่แล้ว
ใกล้เสร็จแล้วยัง
ขอทำดีๆให้เธอคนเดียว พอเห็นว่าเธอนั้นหายดี พรุ่งนี้ฉันก็จะไป ไม่ต้องกลัวบุญคุณติดค้างจนเธอหนักใจ
ไอเสือ
แค่เป็นความภูมิใจ
ไป
ที่ฉันได้ทำเพื่ เธอ
บอก น้องใกล้น้องใกล้ เริ่มเกิน คือคือแล้วเริ่มเริ่มไม่ชอบ ติดใจไม่ชอบเริ่มคือ ติดคนไม่ใส่ ให้ ไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อาจดูกวนตา ไปหน่อย แต่อาจใช้ถ้อยคำ ไม่ค่อยเป็นนะ แต่คำว่ารัก ที่ฉันมี อยากจะให้เธอไม่รู้จะได้ไหม
รู้ที่ได้ไหม เอ้ยเอ้ย
ก็เธอดูดี
ที่ ดูเด่น ยกให้เธอเป็น
จึงนางฟ้า ให้คนอย่างฉัน กลัวพระกล้า อยากเพียงเธอสบตาไม่กล้าจะบอกไป มีบางอย่างที่ค้างอยู่ในใจ อยากให้เธอได้ฟัง Hey, hey, hey อยาก
บอกว่าชอบเธอ
ไม่รู้ว่าเธอได้ยินแล้วเธอจะคิดอย่าง
พี่น้อยเป็นไรอ่ะ
ไอเอ็ม
อยาก
มันตดเหม็น มันตดเสียงดังทุกเช้า
ไป อยากบอกว่าชอบเธอ ไม่รู้ว่าเธอได้ยินแล้วเธอจะคิดอย่างไร อยากบอกว่ารักเธอ อยากรู้ว่าในคำตอบ ให้เธอใจ ก็ดูไม่ดี หวานก็ไม่เป็น อย่างใครใครแต่ไม่ต้องกลัว เรื่องหัวใจ จะไม่เอาไปไหนจะเอาไว้ให้เธอ มีบางอย่างที่ค้างอยู่ในใจ อยากให้เธอได้ฟัง
เย้เย้
อยากบอกว่าชอบ
เธอ
ไม่รู้ว่าเธอได้ยินแล้วเธอจะคิดอย่างไร อยากบอกว่ารักเธอ ในใจมันพูดจริงไม่ได้เพ้อไป อยากบอกว่าชอบเธอ ไม่รู้ว่าเธอได้ยินแล้วเธอจะคิดอย่างไร อยากบอกว่ารักเธอ
ไม่เคย
อยากรู้ว่าในคำตอบตอนนั้นให้เธอเข้าใจของกัน ฉันขอ ฉันยังไงก็รักเธอ
ไม่รู้ว่าเธอได้ยินแล้วเธอจะคิดยังไงเอ็ม
สอนทำไม
น้าน้าเองเนี่ยบาป น้าด่าว่าได้แต่หลานห้ามว่าบาป เป็นไงเท่าเทียมกันไหม
ไม่อะ
ห้ามพูดห้ามเถียง
ไม่ยุติธรรมเลย
นางเอกอะต้องแบบโดนเคี่ยวเข็นโดนอะไร
ไม่ยุติธรรมเลย
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัวโกงเถียงอะไรเงี้ย ตอบโต้เงี้ยตัวโกง
โน้ตอะไอตัวโกง
เออหน้าตาอย่างพระเอกไอ้ฮะ
แอะ
เดี๋ยวต้องไปเอาเด็กกับลิซ่าอีกจีซูอีกโอ้
โน้ตจับเลย
เจนนี่ออกทัวร์ดนตรีอยู่เนี่ยก็เลยแบบไม่ได้ไปกินส้มตำปลาร้ากับเจนนี่เลย ไอ้หมอบ้าเลย เดี๋ยวไหนโดดร่มลงมานะฮาให้ดู
อย่าเป็นคนโกหกหน่อยเลย
โอ้โหบ้าเลย
มันจะบาปหนานะ โยม
อืมนี่เป็นไรไม่รู้แม่ กินยาไม่เขย่าขวดมั้งมันเนี่ย มันส่งหนังสือไม่อ่านดูแต่โทรศัพท์
โอ้
โอระวันเธอจะรอได้ไหมถ้าฉันไม่มีตังขอเธอ
ได้ไหม
โอระวันเธอจะว่าไงเธอฉันมีแค่ใจทำไมมีเงิน โอระวันเธอจะรอได้ไหม
ได้ไหม
ถ้าฉันต้องทำงานหาเงิน
งานหาเงิน
Hey hey โอระวันเธออย่าเพิ่งทำเงินรับรองว่าคงไม่เกินจะรอ รอจนมุ่งจะมั่นกับนาง จะได้คู่ได้มั่นกับเธอ เกือบปีแล้ว ฉันขอเวลาไม่นานฉันขอเวลาจะซ่อนตัวเกือบปีแล้วฉันรับประกันได้เลยว่าชั
ของ
ก็หนูไปไม่เลย
วร์ เกือบปีแล้วฉันขอเวลาไม่นานฉันคงไม่ให้เธอเป็นสายบัวเกือบปีแล้วรักแท้ก็คงต้องรอใช่ไหม อรวรรณเธออย่าใจอ่อนเย็นถึงแม้จะมีใครขอเธอ อรวรรณเธอต้องเชื่อใจเธอรับรองว่าไม่ให้เธอรอนาน รอจนมุ่งจะมั่นกับนาง ถ้าได้คู่ได้มั่นกับเธอ
เออ
เกือบปีแล้วฉันขอเวลาไม่นานฉันขอเวลาจะซ่อนตัวเกือบปีแล้วฉันรับประกันได้เลยว่าชัวร์ เกือบปีแล้วฉันขอเวลาไม่นานฉันคงไม่ให้เธอเป็นสายบัวเกือบปีแล้วรักแล้วก็คงต้องรออย่าเลย ฉันขอเวลาไม่นานฉันขอเวลาจะซ่อน
ไอพี่โน้ตฟังเพลงที่หนูชอบเลยอ่ะ
เกือบปีแล้วฉันรับประกันได้เลยว่า
จำชื่อวงไว้ ที่กบทีเสดิร์ด
ฉันขอเวลาไม่นานฉันคงไม่ให้เธอเป็นสาย
ที่กบทีเสดิร์ด เนี่ยวง อยากฟังก็ไปพิมพ์เอา
รอคงต้องรอฉันนั้นรอระวันคน
พี่กบทีเสดิร์ด
ฉันเป็นดอกกุหลาบเวลาเดินผ่าน
อะไรอะไรอะไรห้ามมีปากมีเสียง
จะหอม
น้าน้าด่าว่าได้แต่หลานห้ามมีปากมีเสียงเอม โอเคครับผมขอหยุดละปิดลายไปก็เล่นกับหลานไปเดี๋ยวผมจะใส่ลายพุ่มตรงนี้ ครับแต่ละมุม อาจจะใส่แค่ แต่ละมุมแหละสี่ทิศ ถ้าเกิดสองทิศแบบมาปิด รอยต่อหนึ่งก็ยังไงยังไงอยู่ปิดสี่ทิศเลย โอเคครับ เอา เม็ดไข่ปลามาปิดความเรียบร้อยที่ไม่เรียบร้อยเป็นรอยต่อเกสร ผมก็ไม่คนละเอียดไม่ละเอียดยังไงกล่าวขอโทษนะครับ โอเคครับจะได้จะปิดจะปิดข้างบนดีกว่าอยู่ข้างล่างยังไม่มีที่จับก็ เพราะด้านล่างจะเป็นกระจังไง ถ้าเกิดกระจังก็ พอแข็งแล้วก็แห้งแข็งแล้วก็พอกอีพอกพอกอีพ็อกซี่เข้าไปอีก เพิ่มความแข็งแรงของกระจังเข้าอีก กันหัก โอเคครับ อ่ะ โชว์ลายหินหน่อยลายหินก๊อกต่อยกระจอกกระจอก ไหนๆก็เป็นงานโบราณแล้ว <laughs> ใช้ตั้งแต่พอช่างยันแก่งากแล้ว โอเคครับอยู่ส่วนของกะเหรี่ยงไงไปกินข้าวที่บ้านนะครับ เนี่ยผมปิดลายข้าวเขา ปิดลายต่อแล้ว อยู่รหัสยาวเหลือเกิน สิบเจ็ดนาทีเนี่ย ขอบคุณพี่กบแท็กซี่ครับที่อยู่เป็นเพื่อน แล้วไอ้หลานตัวแสบ แล้วคุณแม่ผม <laughs>